ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงแบบ พืชตัวหนึ่งตามธรรมชาติที่แบบว่าเพิ่งปลดล็อกจากสิ่งเสพติดเนาะแล้วก็เป็นพืชที่แบบคนใต้ชอบไหม
พืชชนิดหนึ่งที่เพิ่ง อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่าคนใต้เขาชอบแบบบริโภคกันแบบเป็นแบบกิจวัตรเลยดีกว่า
เป็นยาชนิดหนึ่ง
ก็เหมือนเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีดังในโซเชียลอยู่ช่วงหนึ่งพืชนั้นก็คือแบบ กระท่อมนะฮะ หรือท่อมนั่นเอง กินท่อมเคี้ยวท่อมอะไรอย่างงี้ต้มท่อมต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ทอมทอมทอม
เราก็จะมาหาเหตุผลกันว่าแบบอาการอย่างนั้นแบบสามารถ เรากินไปเราเคี้ยวอย่างเงี้ยหรือแบบ เขาเรียกว่าไงเคี้ยวไปแล้วแบบมันส่งผลได้ขนาดนั้นไหม หรือแบบมันมีโทษกับเราไหมหาก กินมากไปเงี้ยหรืออาจจะดีดเกินไปจนแบบสามารถขับรถขึ้นฟุตบาทได้ด้วยอาการซิ่งสุดตัวแบบว่า สุดมันอะไรเงี้ยหรือมันสู้แดดจริงเหรออะไรเงี้ยเราก็จะมาทำความรู้จักกันนะฮะ ครับครีมครับพืชตัวนี้เป็นยังไงฮะ
ก็คือพืช ใบกระท่อมเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งที่นิยมเพาะปลูกในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีหลายสายพันธุ์ค่ะ ในประเทศไทยพบมากในพื้นที่ภาคกลางและพื้นที่ป่าธรรมชาติของภาคใต้เช่นจังหวัดสุราษฎร์นครศรีธรรมราชตรังสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาส โดยใบกระท่อมเนี่ยนะคะ ถูกใช้เป็นสมุนไพรในท้องถิ่นนิยมเคี้ยวใบสดหรือนำไปตำกับน้ำพริกช่วยทำให้รู้สึกมีเรี่ยวแรงค่ะ โดยในปัจจุบันเนี้ย ใบกระท่อมอ่ะเขาก็ มีการวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของพืชนี้ว่าสามารถนำมาสกัดและใช้ในทางสุขภาพได้โดยมีสรรพคุณเป็นยาค่ะ
คนแบบโบราณสมัยก่อนอะไรเขาก็คิดว่า นี่แหละมันคือยาที่ ช่วยรักษา
ช่วยทำให้เขา
หลายๆอย่างได้อะไรเงี้ยครับ
สำหรับคนในท้องถิ่นเนี่ยคือที่เขาทานใบกระท่อมเนี่ยคือเขาทานแล้วรู้สึกว่าทำให้มีแรงในการทำงานค่ะเขาก็เลยนิยมที่จะมาทานกันแต่คือในปัจจุบันเนี้ยมันก็มีวิจัยออกมามากมายว่ากระท่อมเนี่ยสามารถเอามารักษาสุขภาพได้โรคต่างๆมีดังนี้ค่ะ
อืม อืม
โรครักษาโรคบิดท้องเสียท้องเฟ้อและอาการมวนท้อง บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามร่างกาย หรือใช้บดทำเป็นยาสมุนไพรสำหรับพอกรักษาแผล หรือแก้นอนไม่หลับช่วยระงับประสาทคลายวิตกกังวลและช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ารักษาระดับพลังงานทำงานได้นานมากขึ้นค่ะ ซึ่งประโยชน์ของข้อสุดท้ายส่วนใหญ่ก็คือเป็นข้อที่คนไทยนิยมนำมาทานกันนะคะเพราะรู้สึกว่าทำให้แข็งแรงมีพละกำลังแล้วก็ไม่เหนื่อยล้าในการทำงานมากจนเกินไป
อืม อืม ก็เหมือนกับเอาง่ายๆก็คือก็คนรอบข้างผมก็ กินกันเยอะเนาะ หลายๆคนก็ เคยบริโภคอะไรอย่างส่วนตัวอย่างเงี้ยคือแบบอย่างประสบการณ์ล่าสุดเลยคือเมื่อวานเลย เมื่อวานคือแบบเราไปทำงานงานหนึ่งเราไปเสร็จงาน ที่กำลังจะขึ้นแล้วเราก็แบบไปอยู่กับศิลปินนักดนตรีอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็พวกแรปเปอร์อะไรเงี้ยแล้วเหมือนว่าเขาก็ต้มมาเองเลยอะ
อืม
ต้มใส่ขวดมากินเองเลยแล้วเขาแบบ เอ็นไนท์ลองกินไหมอะไรเราก็เออลอง แต่ส่วนตัวแล้วเราไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เนาะเราก็จิบไปนิดเดียวเลยแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลอะไรมากๆเลยอะแบบไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกายเราเลย แต่ว่าเนี่ยอย่างสรรพคุณยาที่ผมได้เห็นมาจากอีกแหล่งหนึ่งก็คือแบบ ช่วยแบบรักษาการติดเชื้อในลำไส้ได้ด้วยนะแล้วก็บรรเทาอาการไอหรือผ่อนคลาย หรือทำให้นอนหลับซึ่งแบบ อาจจะต้อง ดูหน่อยว่าการนอนหลับเป็นไงแล้วเขาบอกว่ามันสู้แดดเนาะเราลองให้ความรู้หน่อยว่าเวลาบริโภคแบบใบสดอะ เราต้องดึงก้านอะไรออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยเคี้ยวใช่ไหมถึงจะแบบมีอาการที่แบบเขาเรียกว่าเคย
ทำให้ประสิทธิภาพของใบกระท่อมมันออกฤทธิ์ได้ดีกว่าปะ
อืมยังไม่รู้ว่าอาการนี้เขาเรียกว่ายันไหมหรือยังไงหรือมันยังไงแต่รู้แค่ว่ามันสู้แดดทำให้แบบ
อ่า
เราแบบ เขาเรียกว่าไม่ร้อนเหรออาจจะแบบ เหมือนเราออกกำลังกายแล้วเราฟิตมากๆเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เนาะด้วยความที่เราไม่เคยบริโภคแบบจริงๆจังๆแล้วเราก็ไม่ใช่สายนี้เท่าไรอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า อืม
จริงๆแล้ว ก็มองว่า มันก็มีข้อดีนะแต่อาจจะมีข้อเสียซึ่งข้อเสียเดี๋ยวจะขอพูดไว้ทีหลังดีกว่า แต่อาการนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงในบางคนก็ได้เรื่องการแบบ
อืม
สู้แดดอะไรอย่างเงี้ย ครีมคิดว่าไง
ก็คิดว่า มันก็คือแบบ มันก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าอย่างคนที่เขาทำงานเนี่ยคือเขาก็มารับประทานเพื่อที่จะมาเป็นยาอะไรอะเหมือน อะไรอะเหมือนM150อะเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม อื
ยากระตุ้นพลังเหรอ
มๆๆ อืม Energy drink
เออ เออเออประมาณนั้นอะซึ่งกระท่อมเองก็คงเป็นชนิดเดียวกันที่ คนในพื้นที่สามารถหาได้ง่าย แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็คือได้รับการปลดให้ถูกกฎหมายแล้วก็ได้รับเอามาเป็นยารักษาชนิดหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะความรู้เพิ่มเติมนะคะในใบกระท่อมเนี่ย มีสารไมทราไจนินค่ะมีฤทธิ์กดประสาท อันนี้ มีฤทธิ์กดประสาทเมื่อเสพโดยการเคี้ยว ใบจะทำให้มีอาการข้างเคียงก็คือนอนไม่หลับท้องผูกเบื่ออาหารปัสสาวะบ่อย แล้วก็ถูกว่า เป็นยาเป็นสารเสพติดในประเภทที่5แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็คือได้รับการยกโทษไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
อย่างของผมเนี่ยหากแบบเราบริโภค เกินไปอะมากเกินไปอะมันก็จะมีผลข้างเคียงใช่ไหมคือแหล่งข่าวที่ผมได้มาคือเหมือนว่ามันจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้หรืออาเจียนนะหากเราแบบบริโภคมากเกินไป หรือแบบ ชีพจรเงี้ยเต้นเร็วผิดปกติ กระสับกระส่ายเกิดอาการชักเลยอะไรอย่างงี้ เกิด อาการ เชื่องซึมหรือแบบ กดการหายใจอย่างเงี้ยทำให้เสพติดหากแบบ ใช้แบบติดต่อกันเป็นเวลานานอะไรเงี้ยนั่นก็อาจจะทำให้ ตอนแรกถูกมองเป็นยาเสพติดก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็อาจส่งผล แบบส่งผลต่อยาบางประเภทที่ทำให้ที่รับประทานอยู่ด้วยอันนี้ก็ต้องศึกษากันด้วยนะครับว่า เรากินยาตัวนี้เราสามารถกินกระท่อมด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างอาการเซื่องซึมนี่คืออาจจะเป็นอาการเจอความเย็นใช่ไหม เท่าที่ผมอ่านนะ มันจะแบบซึมอะ <chuckles> มันจะไม่ดีดแล้วอะ ก็คือก็เคยมีแบบ ผมก็เคยแบบเจอบ้างใน TikTok หรือในเฟซกับการติดท่อมมากเกินไปอาจจะทำให้แบบ ขาดมันไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเป็นเหมือนเราติดยาเสพติดตัวหนึ่งเลยอะ อะไรอย่างงั้น
อย่างของเราเนี่ยในเว็บที่เราไปหามาโดยเขา เขียนข้อเสียเกี่ยวกับสุขภาพที่เราทานใบกระท่อมมากเกินไปหรือทานกันติดต่อในเวลานานโดยแบบมีผลข้างเคียงประมาณเนี้ยค่ะคือหนึ่งจะทำให้ปากแห้งสองเบื่ออาหารสามท้องผูกสี่ปัสสาวะบ่อยห้าหนาวสั่นหกนอนไม่หลับเจ็ดคลื่นไส้ แปดผิวหนังสีเข้มขึ้นเก้าประสาทหลอนและ10หวาดระแวงค่ะ
อืมๆ
ซึ่ง สองข้อเสียประโยชน์สองข้อเสียสุดท้ายเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลแรกๆเลยที่ มันทำให้เป็นสิ่งผิดกฎหมายในไทยในช่วงนั้นนะ
อืม แต่ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็จริงๆแล้วผมไปหาข้อมูลมาเนาะว่าจริงๆแล้วไม่ <chuckles> ไม่มีประเทศไหนเขาแบบให้ ตัวกระท่อมเองเนี่ย เป็นยาเสพติดเลยใช่ๆๆซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นธรรมชาติเนาะเป็นธรรมชาติที่แบบธรรมชาติสร้างให้อะ
เป็นสิ่งผิดกฎหมาย อืม
<chuckles>
ใช
เป็นพืช่ตามธรรมชาติซึ่งแบบผมก็ไม่ได้มองว่าแบบ มันเป็นสิ่งไม่ดีนะแต่เราควรกินในขณะที่แบบพอดีแล้วรู้ว่า เรามี limit กับมันหรือกินไปเพื่ออะไรเราแบบใช้มันไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยเราอาจจะ ทำงานที่แบบต้องออกแรงต้องออกไปเจอแดดอันนี้อาจจะเป็นยาช่วยให้คุณแบบ สู้ สู้ไปกับแดดได้แล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ก็ได้อะไรอย่างงี้แต่ก็นั่นแหละครับการกินมากเกินไปก็เหมือนเรา กินน้ำเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรากินน้ำเป๊ปซี่มากไปอะยังไง
เราก็เสพติดเป๊ปซี่
ใช่แล้วก็ส่งผลเสียต่อร่างกายด้วยนะเอาจริงๆแล้วเป๊ปซี่ก็เป็นผลเสียต่อร่างกายเองมีอย่างมีผลวิจัยอะไรเงี้ยเอาฟันไปใส่ใน ขวดเป๊ปซี่แล้วเขย่าอะฟันหายไปเลยอะไรเงี้ยฟันที่แบบ หลุดมาอะไรเงี้ย
ก็อืม
ซึ่งเนี่ยเรา เราก็ไปหามาอีกได้ว่าแบบว่า พอปลดแล้วอะแล้วมีอะไรที่ยังไม่ปลดไหมสำหรับกัญชาเอย กระท่อมเนี่ย อ่า
อืม
ก็เหมือนว่า ขายได้เกือบทุกอย่างนะแต่ว่า เราห้ามเลยก็คือก็มีกฎหมายว่าห้ามเอาไปผสมกับน้ำแล้วขายเราถึงได้ตอนนี้เราถึงไม่เห็นว่าแบบว่ามีคนขายน้ำกระท่อมอยู่ทั่วไปหมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ส่วนใหญ่ทั้งแหละทุกอย่างก็จะเป็นใบ
เป็นใบ เป็นใบไม่ก็เป็นต้น
อืมใช่ครับ นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ก็ขายได้หมดแล้วทั้งตัวต้นทั้งตัว อะไรเองอะไรเงี้ยปลูกเพื่อขายหรือแบบ
โอ้ใช่
ใบสดเมล็ดอะไรเงี้ยลำต้นอะไรเงี้ย
ก็เหมือนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจไปเลยอะเนาะ
ใช่ๆแต่ว่า ถึงแม้เราจะไม่สามารถ ต้มน้ำเพื่อไปขายได้แต่เราสามารถ ต้มน้ำ
ยังทานใบได้
ต้มน้ำต้มน้ำเพื่อบริโภคได้
อืม
เรายังต้มน้ำเพื่อบริโภคได้แต่เราไม่สามารถใช้น้ำทำในการเชิงพาณิชย์ได้ ใช่เราสามารถต้มแล้วเอาไปแจกได้นะแต่ว่าถ้าเรารับตังค์มาเมื่อไหร่นั่นคือเราผิดกฎหมาย
อืม
แปลว่ายังไงแปลว่าเราสามารถ ก็คือการต้มก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่ว่า มันก็มีการใช้ในสิ่งที่การต้มในสิ่งที่ผิดอยู่เนาะอย่างการ เอาไปผสมกับยาเสพติดอีกชนิดหนึ่ง ยาแก้ไออย่างเงี้ยที่ผมไปอ่านมาจะมี่ยาแก้ไอที่ผสมด้วย
อืม ใช ใช่
หรือ
ผสมกับซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะโดย ตั้งแต่กระท่อมถูกกฎหมายมาเนี่ยมันนิยมมากเลยในกลุ่มพวกนักเรียนแล้วก็วัยรุ่นนะคะแต่เพราะว่าใบกระท่อมเนี่ยมันมีราคาถูกแล้วก็
อืม
ทำให้เราเนี่ยมันออกฤทธิ์ที่จะทำให้เราเคลิบเคลิ้มได้เหมือนกับสารเสพติดชนิดหนึ่ง คนกลุ่มเนี้ยค่ะ เขาก็เลยนิยมนำไปผสมกับเหมือนที่ไนท์บอกเลยก็คือพวก น้ำยาแก้ไอแล้วก็ผสมกับโค้กหรือยากันยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งผิดยังผิดนะคะ
อืมซึ่งยากันยุงนี่
อืม
ค่อนข้างแปลกเนาะ <chuckles> ที่อ่านมานี่คือ เราไม่ว่าสามารถผสมกับอะไรได้เลยใช่ไหม หรือว่ายังแบบผสมน้ำกับอย่างอื่นได้กินได้แต่ว่าเราไม่ ถ้าผสมกับสิ่งเสพติดนี่คือผิดเลยใช่ไหม
อืมก็จากที่เขาเขียนไว้นะคะก็คือแบบที่เอาไปผสมกับโค้กยากันยุงยาแก้ไอเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาห้ามแล้วก็พวกสารเสพติดชนิดอื่น
อ๋อก็คือสมมุติหากเราเอาไปผสมกับ
ถ้าน้ำเปล่าอย่างเงี้ยต้มปกติ
น้ำน่าถ้าเป็นต้มปกติก็น่าจะเป็นน้ำเปล่ากันนะแต่ว่า
เออ อืม
ถ้าเป็นแบบ เชิงแบบ ผสมกับน้ำชาเขียวเงี้ย มันจะผิดไหม
ชาเขียวมันก็มีคาเฟอีนนะแต่
แต่คาเฟอีนก็ไม่ผิดนี่
นั่นสิ
ใช่ไหม
อืมใช่คาเฟอีนก็ไม่
น่าคิดเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมก็เคย ลองผสมกินกับ กาแฟเนาะ
อืม
อืมๆอันเนี้ยจริงๆแล้ว เราไม่เคยบริโภคกับ เมื่อวานอันนั้นคือครั้งแรกที่แบบได้กินกับผสมกับน้ำเปล่าเพราะมีคนเอามาให้ อาแล้วก็กาแฟเราก็เคยผสมมาก็คือเป็นแบบ รุ่นพี่เราเอามาให้อย่างเงี้ย มันก็คิดว่ามันไม่น่าจะผิดใช่ไหมแต่ว่ามันแค่ขายไม่ได้ แต่ถ้าผสมกับยาสิ่ง่เสพติดอันนั้นเนี่ยยังไงคุณก็ผิด
ใช ยังไงก็ผิดแน่นอน
<chuckles> เอาขึ้นเป็นสิ่งเสพติดมันก็ผิดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืมก็เลยคิดว่า แล้วในอนาคตนะในอนาคตอาจจะมีเชิงพาณิชย์เกิดขึ้นอะไรอย่างงี้แต่ก็ต้องระบุให้ชัดเจนว่าเขาผสมกับอะไร ใช่แต่ถ้าอาการตอนที่ผมเคยกินมา ไม่ได้รู้สึก เมาหรืออะไรเกิดขึ้นกับร่างกายที่แบบ ส่งผลว่าแบบผมจะแบบ หลอนหรือ เสพติดหรือเมาไปกับมันอะไรเงี้ย มันไม่ได้แบบเหมือนกับเบียร์อะไรเงี้ยเหล้าแต่ว่า
อืม
รู้สึกว่ามันเล่นเกมสนุกขึ้น <chuckles>
อาจจะเพราะว่าในแบบบริโภคแต่พอดีอ่ะ
อืมๆก็คือ
อืม
รู้สึกว่ามันก็
ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในขั้นที่แบบเสพติดหรือแบบบ่อยจนเกินไปอ่ะ
เล่น อืมมันทำให้แบบ จำได้เลยว่าวันนั้นแบบเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย วันนั้นแบบปกติผมจะเล่นกินวันละตาสองตาคือแบบเป็นเหมือนพักผ่อนอะแล้ววันนั้นเหมือนผมว่างก็เลยแบบ
อืม
ได้มาแล้วด้วยแช่ตู้เย็นมาอะไรกิน ผมเล่นเกม Dota 2อะ ซัดไป7-8ตาวันเดียวแล้วตาหนึ่งก็แบบเกือบชั่วโมงอยู่แล้วหรือชั่วโมงหนึ่งอะ นั่นแหละ <chuckles> นั่นคือสิ่งที่หายไปก็คือ
อืม
เล่นเกมแบบอย่างเดียวเลยไม่หยุดเลยนะแบบรู้สึกแบบโหเล่นเกมสนุกว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวยามที่ ในหลายๆที่อย่างเงี้ยตอนกลางคืนหรือยามแบบตอนกลางวันอะไรเงี้ยเขาก็จะกินแล้วก็กินน้ำกันด้วยต้มน้ำกันด้วยเพราะแบบเขาต้องทำงานอยู่กับแดดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็เลยมองว่าหรือนี่อาจจะเป็นหนทางของนักกีฬาอะไร
อืม
<chuckles> อาจจะเป็น
จริงๆแล้วใบกระท่อมเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปต้มหรือเคี้ยวแต่ใบอย่างเดียวก็ได้นะ
ทอดได้ด้วยนี่ที่เห็นนะ
อืมใช่เอาไปทอดได้หรือว่าแบบ เห็นบางคนเอาไปตำกับน้ำพริกด้วย ก็เป็นการเพิ่มรสชาติ
อาจจะ
ของใบกระท่อมอีกแบบหนึ่งเนาะ
ก็ เรียกได้ว่าปลดมาก็เหมือนตัวใบกัญชาเนาะ ที่พอปลดใบกัญชามาเขาก็เอามาทำอาหารกันอะไรเงี้ยก็สร้าง
อืม เอามา
กลิ่นสร้างรสชาติใหม่ๆเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม ถึงขั้นที่ว่าแบบมีขายตามร้านสะดวกซื้อแบบชั้นนำเลยอ่ะ
ใช่แล้วอย่างแถวบ้านเงี้ยก็จะมีแบบโลละเท่าไรอะไรเงี้ยเป็นใบมาเป็นแพ็คเลยอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละก็
อืม อืม
ก็เรียกได้ว่าเปิดเผยกันหมดแล้วเนาะว่าแบบ มันไม่ใช่สิ่งที่แย่ ซึ่งตั้งแต่ปลดมาก็ไม่ค่อยมีเคสที่แบบว่าน่าเป็นห่วงเนาะสำหรับการบริโภคท่อม่เพราะว่า
ใช
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนทำงานปกติอะไรเงี้ยนอกเสียจากนั่นแหละก็จะมีกลุ่มคนคนหนึ่งกลุ่มคน หนึ่งเนี่ยที่เอาไปผสมกับยาเสพติดอยู่ก็ยังนั่นแหละก็ยังเป็นโทษอยู่เป็นโทษเพราะมันนั่นอาจจะ
ใช่
เกิดจากการมึนเมาได้มันเลยทำให้แบบ ไม่ดีอะเนาะไม่ดีมันไม่ดีทั้งร่างต่อร่างกายด้วยอะพอมันมีแบบ
อืม
กระท่อมมันอาจจะช่วยกับร่างกายแต่ว่าแบบ
ทานมากไปก็ส่งผลเสียได้เช่นกัน
ใช่แล้วก็แต่ถ้าไปผสมกับยาเสพติดเงี้ยยาเสพติดส่วนใหญ่ที่ได้ชื่อเป็นยาเสพติดเพราะมันส่งผลเสียต่อร่างกาย มันก็เลยนั่นแหละถ้าไปผสมมันก็อาจจะไม่ได้มีผลดีกับร่างกายกระท่อมไม่สามารถสู้กับยาเสพติดตัวนั้นได้อะไรเงี้ยที่จะสามารถลบล้างว่าคุณจะ
อืม ใช่
ไม่ส่งผลเสียอะไรเงี้ยหรือการบริโภคท่อมมากเกินไป ก็เสียผลเสียอยู่ดี เพราะงั้นก็กินแต่พอดีกัน
ใช่
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อืม
อยากให้ทุกคนแบบ ตั้งสติก่อนกินนิดหนึ่งอะไรเงี้ยส่วนใครที่กินกันเป็นประจำอะไรเงี้ยก็
อืม
คิดว่าก็น่าจะเข้าใจตัวเองดีว่า limit ของตัวเองเป็นยังไงอะเหมือนตอนเรา กินเบียร์เนาะกินเบียร์กินเหล้าเราก็ต้องรู้ว่าเราแบบเรา กินได้
เราได้เท่าไหนอืม
กินได้เท่าไหนใช่ดื่มได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยหากดื่มจนแบบเสียสติเมาแล้วแบบ เละเทะอะเขาเรียกว่าเละเทะเนาะ แบบว่าไปหลับหรือไปอ้วกหรือแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นมาอีกวันก็ต้องแบบปวดหัว
อืม
Hang อะไรอย่างเงี้ย นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อร่างกายแล้วเราก็ควรจะนั่นแหละตั้งสติด้วยเราต้อง กำหนดเป้าหมายเนาะว่าเรากินไปเพื่ออะไร ลองใช่อันนี้ก็
ใช่ใช่ ก็ ก็คือนอกจากกระท่อมเนี่ยจะแบบได้ข้อดีเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายแล้วอ่ะ คนในประเทศไทยอ่ะยังได้ประโยชน์จากการที่กระท่อมยกเลิกอีกประมาณ4ข้อใหญ่ๆเลยนะคะก็คือด้านของการแพทย์เนี่ยเขาได้นำไปเป็นพวกบรรเทาอาการปวดโดยใช้พวกแทนมอร์ฟีนหรือนำไปใช้บำบัดผู้ที่ติดยาเสพติด แล้วก็2ทางด้านเศรษฐกิจ ก็คือเกิดการสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านที่เพาะปลูกช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนแล้วก็ในด้านของสังคมก็คือมีสถิติคดีเกี่ยวกับใบกระท่อมเนี่ยลดน้อยลงด้วยค่ะโดย แล้วก็อันอย่างสุดท้ายงบประมาณ ทำให้ประหยัดงบประมาณของรัฐไปได้อย่างมหาศาลซึ่งอาจจะหมายถึงด้านของการแพทย์ ด้วยส่วนหนึ่งอาจเป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง เพราะว่าในด้านของการแพทย์เนี่ยเขาก็
อืม
ไม่ได้ใช้มอร์ฟีนแต่ว่าใช้ใบกระท่อมแทนแล้วก็ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดได้ด้วย
อืม
อืม
อย่าง
ก็ถือ
อย่างเรื่องที่ผมเคยฟังมาเนาะ ก็ ขอให้เครดิตหน่อยเนาะก็คือเหมือน เขาชื่อ Sunny Hellgate เนาะเขาก็ชอบไลฟ์สดแบบว่าชีวิตประจำวันของเขาอะ แบบไม่ใช่ไลฟ์สดดิเป็นแบบไลฟ์เหมือนแบบเดี่ยวทอล์กโชว์อะไรเงี้ย เขาก็เล่าเรื่องหนึ่งแบบว่า
อืม
<chuckles> เขาแบบต้องไป เขาแบบอุบัติเหตุหลายๆอย่างเนี่ยแล้ว ต้องไปขลิบตัวองคชาตของเขาอะ เขาก็เลยแบบไหนๆก็ ต้องแบบขลิบแล้วอะเขาก็เลยเลือกไปเขารู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วแบบเขาก็แบบ ไป ไปแบบไป จังหวัดในแบบภาคใต้เลยอะ แบบ เพราะว่าภาคใต้เขาเป็นคนอิสลามกันเนาะส่วนใหญ่ ก็เลยเลือกที่จะแบบอยากไปรับรู้วัฒนธรรมด้วยอะไรเงี้ย ก็เหมือนก่อนเขาเข้าคลิปเนี่ยเขาก็จะได้ น้ำปาร์ตี้หนึ่งก็คือน้ำกระท่อมมาอะไรเงี้ย <chuckles> เพื่อกินก่อนแบบก่อนไปทำแบบ
อืม
การขลิบอะ
เป็นหนึ่งในพิธีก่อนการขีบใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหนึ่งที่เหมือนแบบเป็นเหมือนประเพณีของเขาให้กินเฉยๆเพราะว่าเขาเป็นบริโภคกันแบบปกติอะไรเงี้ยเพราะเพราะคนอิสลามกินเบียร์กินเหล้าไม่ได้เนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าใช่เขาก็เลยเนี่ยมีตัวกระท่อมน้ำกระท่อมอะต้มน้ำท่อมเนี่ย ไปกินก่อนการขลิบ
อืม
ก็เรียกได้ว่า นั่นก็อาจจะเป็น มันก็ไม่ใช่น้ำวิเศษเนาะ <chuckles> แต่ก็ อาจจะ มีผลทางใจอะไรอย่างเงี้ยทดแทนเพราะว่ามันก็เป็นทั้งสรรพคุณด้วยเป็นทั้งโทษด้วย
ทดแทนเหล้ากับเบียร์ไหม